สวัสดีครับหมู่พี่น้องครับ มื้อนี้ พวกมาเก็บถั่วเขียวอีกแล้วครับ ถั่วเขียวเก็บมาได้ 2-3 มื้อแล้วครับ เมือตากเมือกระเทาะแล้วครับ โอ้ งามอยู่ครับ หมากถั่วเขียวปีนี้ครับ ต้นใดงามก็งามครับ หน่วยใหญ่หน่วยยาวครับ หน่วยหนึ่งก็สิได้ประมาณ 10 กว่าเม็ดครับ หน่วยใดงามๆ นี่ครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เม็ดครับ หน่วยงามๆ ครับ หน่วยใหญ่ๆ งามๆ ครับ ต้นนี้ครับ เอาเก็บเอาแต่หน่วยดำๆ มานี่แหละครับ เอาคนเก็บเอาครับ มาเก็บกับเมียครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ เก็บถั่วเขียวครับ อ๋อ ฝนตกลงมาบางนึงครับ ฝนตกลงมากะ นี่ครับ เก็บเอาหน่วยแต่แก่แล้วมันเหลืองแล้วครับ มันเหลืองแล้วก็เอาเลยครับ สีมันเขียวแล้ว เม็ดใดที่ยังบ่ออกครับ นี่ครับ ออกนำหลังครับ ฝนตกเมื่อกี้นี่ครับ เม็ดที่หว่านไว้ยังบ่ออก มันก็เริ่มออกอีกครับ เราก็สิเก็บเอาเฉพาะที่เก็บได้ครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็งามครับนี่ นี่คือหมากถั่วเขียวครับ ถั่วเขียว เป็นผลแล้วครับ หน่วยดำเขาก็เอาแล้ว มันดำแล้วครับนี่ มันแก่เกินแล้ว เมือกระเทาะแล้วครับ ตากแห้งจักหน่อยก็บี้ๆ เอาแล้วครับ ได้ละ ต้นใดที่เม็ดใดที่ยังบ่เกิดตอนทีแรกมันก็มาเกิดนำหลังฝนลงเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ เขาก็จะได้เก็บในรุ่นต่อไป เก็บจนกว่าฝนสิมาครับ จนกว่าฝนสิมา หลายพอแล้วครับ ฝนมามันเก็บบ่ได้ อย่างสิบ่ได้เก็บครับ ย้านมันเน่า ถ้าเก็บไปก็ย้านมันเน่าครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ครับ เอาเก็บเอาหน่วยแบบนี้ครับ นี่ครับ หน่วยนึงก็ตกไป 12 เม็ดไปได้ งามครับ ปานมาทั่วพุ่มหมดแล้วครับ ต้นใดงามๆ นี่ครับ มันจะมีต้นที่เกิดก่อนและเป็นหมากแล้ว ก็ต้นที่เกิดนำหลังก็มีครับ นี่ใกล้ๆ กันนี่ครับ นี่ต้นเกิดนำหลังครับนี่ ฝนมาเมื่อกี้นี่ เกิดนี่ครับ เกิดเฮ็ดนาคือสิได้เก็บอีกอยู่แล้วครับ ต้นที่เกิดนำหลัง มีนาเมษา มีนาเมษา น่าจะได้เก็บอีกอยู่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาก็เบิ่งนี่ครับ กดไลค์กดซับสไครบ์ให้เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปครับ เฮ็ดคลิปการเกษตรพี่น้องเบิ่งครับ ตาหนุ่ยเกษตรชาแนลนี่แหละครับนี่ หน่วยมันงามครับนี่ หน่วยสำนี้เก็บได้แล้วครับนี่ แก่แล้ว ถือว่าแก่แล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ถือว่าแก่แล้ว กล้องก็บ่อยากโฟกัสปานใดเนาะ นี่ครับ ถือว่าแก่แล้วครับ หน่วยนี่ชัดแจ๋วครับ มื้อนี้แดด เก็บสองเทื่อเลยครับ มาเก็บสองเทื่อแล้ว เทื่อนี้เทื่อที่สามแล้วครับ ออกมาเบิ่ง งัวควายไทบ้านก็ลงบ้านได้กินครับ โอ้ อ้อมไว้ก็บ่ทน โพดโพด เหลืองัวครับ บ้านนี้ ผลผลิตที่ออกงัวพอลง ไทเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็บ่ได้ผูกได้หยังครับ โอ้ ยากยากคนนะ อ้อมฮั้วไว้ครับพี่น้องเอ้ย มันก็หาทางเข้าจนได้ละ งัวควายบ่ผูกเนาะ นี่นะครับ มันจะมีทั้งต้นเกิดนำหลังเกิดก่อนครับ นี่ครับ ต้นเกิดก่อนก็ได้เก็บแล้วครับนี่ เราก็หาเก็บเอา เมื่อเล็กน้อย มันมีเวลาว่างผมก็มาเก็บครับ เก็บกระเทาะไว้ ว่าสิได้หลายส่ำใดครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ต้นมันงามครับ นี่ต้นมันงาม หน่วยมันสิงามครับเว้ย นี่ งามนะครับ นี่เก็บได้แล้วครับ นี่ตัวนี้ สามเลยครับ หน่วยนี้เหลืองแล้ว นี่ครับ มันจะมียังเหลือง เหลืองนะพี่น้องครับ ว่าช่วยกดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับเด้อ กดไลค์ กดนั่นเข้ามาให้กำลังใจกับตาหนุ่ยนะครับ นี่ครับ มานี่กันนะ นี่ครับ ต้นนี้งามครับ นี่หน่วยงามครับ เมือกะตากแห้งครับ บ่ได้ขายนะครับ พี่น้อง เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้าครับ เอาไว้ลงปีหน้า ตัวใดที่เฮาเก็บบ่หมด เวลาเฮาเฮ็ดนาครับ มันก็จะเกิดขึ้นมาอีกครับ มันก็รถเขาปั้นเขาไถแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาอีก เกิดขึ้นมาคู่กับข้าวบัดนี้ ให้เบิ่งครับว่ามันสิเป็นแนวใด จั่งคอยติดตามอีกเทื่อนึงครับว่า บัดเฮ็ดนานี่หมากถั่วเขียวที่เหลืออยู่ในไฮ่นานี่ มันเกิดขึ้นมามันสิเป็นแนวใดครับ จะมาขึ้นกับข้าวบ่ ปุ๋ยสิได้ส่ำใดปีนี้ ผมว่าสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีได้ครับ ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีมาหลายปีแล้ว ปีก่อนน่ะลงปอเทืองบ่ได้ผลปานใดครับ ตอมันอยากแข็งครับ ตอเฟืองอยากแข็ง ลองเบิ่งถั่วเขียวครับ เหมือนปีแรกครับที่ลง มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เอาส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดหยังให้กำลังใจเดี๋ยวนี้ครับ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป เฮ็ดเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ใครมีความรู้อะไรก็เข้ามาคุยกันได้ครับ เข้ามาเขียนไว้ใต้นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบครับ ว่ามีข้อคิดเห็นแนวใด เป็นแนวใด เคยเฮ็ดอยู่บ่แนวใด ถ้าใผเคยเฮ็ดก็บอกแน่ครับ ว่าเฮ็ดแนวใดยังได้ผล 100% นั่นสิครับ ผมก็ลองเบิ่งครับอันนี้ เอาละครับ นี่ครับ มันตัวใดมันแก่มันก็ดำครับ หน่วยก็งามนะครับ ตกไป ผมเก็บไปงวดเมื่อเทื่อก้อนที่มาครับ มันมีหน่วยใหญ่ครับ เริ่มเล็มเอาหน่วยใหญ่ๆ โอ้ ตกตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ นี่หน่วยใหญ่อยากหมดแล้วครับ เก็บเมื่อรอบก้อนแล้วครับ ฝักมันยาวๆ ครับ ฝักมันยาว สิได้อยู่ประมาณ 16 17 เม็ดเลยครับ ฝักยาวๆ ที่สังเกต ลองเบิ่งว่า มันกระเทาะออกมาแล้วเม็ดจะได้หลายส่ำใด เพราะผมลงทุนไปทั้งหมด ผมเอาเม็ดมาหว่านนะ 10 กิโลครับ เบิ่งได้ว่าเฮาสิได้ 10 กิโลคืนอยู่บ่ ไว้ลงปีหน้าเรื่องใด ก็ได้นั่นก็ จะได้คืนก็ถือว่าได้กำไรอะครับ จังหน่อย เพราะว่ามันต้องมีตัวที่เหลือครับ ตัวที่เฮาบ่ได้เก็บหมด มันก็สิร่วงหล่น เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มันก็จะเกิดนำข้าวนี่แหละครับ เกิดขึ้นมาเป็นปุ๋ยอีกรอบนึงครับ แล้วครับ มื้อนี้พอส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ อันนี้ครับ มาเบิ่งครับ อันนี้วิธีอันถั่วเขียวครับ เก็บมาแล้วตากได้สองแดดแล้วก็เหยียบครับ นี่ครับ วิธีกระเทาะเปลือกแบบบ้านๆ ครับ เฮาบ่ต้องไปใช้เครื่องจักรครับ เฮาใช้ถุงแยงเขียวเฮานี่แหละครับ เหยียบ เหยียบมันแห้งแล้วก็เหยียบ เหยียบแล้วก็ไปฟัดครับบัดนี้ ฟัดเอาเปลือกมันออก เหลือแต่เม็ดมันครับบัดนี้ นี่ครับ จั่งว่าพอเพียงครับบัดนี้ ตากแห้งเลยครับ นี่ครับ เครื่องจักรกลก็คือแม่บ้านอยู่เฮือนเฮานี่แหละครับ
ใช้คุ้มจะได้
ใช้คุ้มได้ครับ นี่ในการกระเทาะเปลือกถั่วเขียวครับ ตากแห้งแล้วครับ เฮาเก็บมาแล้วเฮาก็ตากครับ ใส่ถุงแยงตาก มันแห้งแล้วก็เหยียบครับ เหยียบถ้ามันยังบ่คักปานใดก็ตากไว้อีกครับ
โอ้ อะไรบ่ตากแดดนะ
ก็จั่งเอามาฟัดครับ มาฟัดเบิ่งว่านี่เลย นี่ครับ หลังจากฟัดแล้วก็เป็นแนวนี้ครับ นี่เป็นในถุงตัวนี้ครับ นี่ฟัดแล้วแล้วก็เป็นแนวนี้ครับ นี่เม็ดถั่วเขียวครับ นี่ นี่คือเก็บมาแต่ละรอบครับ รอบก่อนนั้นเก็บมาน้อยครับ ได้ประมาณโลนี่แหละครับ ลงทุนซื้อไป 10 โล มันสิฮอด 10 โลบ่เฮาเก็บ แล้วเบิ่งไป เขาให้ติดตามไปเรื่อยครับ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ กดถูกใจ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อสิเป็นแนวทางในการเฮ็ดเกษตรครับ มีหยังก็เข้ามาคุยกันครับ ว่าไผเคยเฮ็ดแบบใด เคยนั่นแบบใดก็เบิ่งไปนี่แหละครับ นี่ครับ
น้ำมันมาแล้วเด้อเมื่อกี้
คือการกระเทาะครับ การกระเทาะเม็ดเปลือกถั่วเขียวครับ ใช้แรงงานคน แรงงานเมียนี่แหละครับ แล้วก็มันก็จะหาแนวบำรุงเอาครับ บัดนี้ เติมน้ำมันเครื่องให้เพิ่นได้ครับ เครื่องกระเทาะตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็เอาไปฟัดครับ ฟัดเอาเปลือกมันออก คือฟัดข้าวนี่แหละครับ นี่ครับ คอยติดตามตอนต่อไปครับผม